อากาวันตะวันออกเฉียงใต้
กูได้ค่าหัวอีกกูได้ค่าหัวอีก
เอาเช่นไง
เอ็มมึงเข้าบอกกูเดี๋ยวนี้
เอ็ม ไอเอ็มตอบภาษา เอ็มตอบภาษากูกูเข้าได้
เห็นมึงกาก คิดมึงลอง
เจ้าตอบภาษากูเข้าได้
มึงลองออกแอป มึงลองออกแอปอื่นๆแอปที่มึงเล่นอยู่อะ แอปที่มึงเล่นแล้วมึง แล้วมึงไม่ได้เอาออกอะ
เซิร์ฟเต็ม
เอ็มมึงไป เอ็มมึงเข้า Blox Fruits เลย
แป๊บนึงเปลี่ยนรหัสแบบ ทู ดี
ไอ เจ้าดาเซิร์ฟมึงเต็ม
เออ มึง รอเอ็มเข้าแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วไปหามัน กดช่วยเอ็มฟาร์มยี่สิบสี่ชั่วโมง
อยู่ไงกูได้รหัส
เออ ใช่
ไอเอ็มมันใช้รหัสไหน